สวัสดีครับอยู่กับอู สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมอูสุพจน์ออโต้สวิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับผม กับมาด้าเอ้ยฟอร์ดเอ้ยมาด้าเอ้ยฟอร์ดเหมือนกันนั่นแหละ กับเครื่องWL นะครับ Common Rail นะฮะ เป็น Ford T5 นะครับ T5 ใช่ป่าวะ มองไง <laughs> เอาเป็นว่าเป็นเครื่อง Common Rail นะครับ Common Rail ตัวแรกนะครับ กับปัญหาสตาร์ทลากยาว สตาร์ทลากยาวนะครับ คือลากยาวๆเลยก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะฮะ แต่ถ้าพ่วง แบต2ลูก ลากยาวเหมือนกัน นะครับ ลากยาวเหมือนกันแต่ติด แต่สตาร์ทติด แล้วก็ หัวฉีดก็จะเคกนะครับ ถ้าเดินเบาเดินได้เดินเบาได้นะครับ แต่เวลาเร่งมันจะเคก ก็ ทำการ ตรวจเช็คต่างๆแล้วนะครับ ตรวจเช็คหัวเผานะหัวเผานะครับ ตรวจเช็คกรองโซล่าตัวแยกแล้วนะครับ ก็ปกติดีนะครับ หัวเผาก็ทำงานครบทุกอันนะครับ แต่สตาร์ทลากยาวไม่ติดนะครับ แต่ถ้าติดแล้ว ดับ ปล่อยไว้สัก5นาทีก็สตาร์ทลากยาว แต่ติดนะแต่ติดนะครับติดนะ แต่ถ้าทิ้งไว้สัก10นาทีขึ้นไปนะครับพักเดียว สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับสตาร์ทไม่ติดก็คือรอบเครื่องหมุนเร็วนะรอบเครื่องหมุนเร็วแต่สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวผมทำการเช็คนะครับ นี่ น้ำมันไหลกลับนะเดี๋ยวจะเช็คดูที่หัวฉีดนะครับว่า มันจะเกิดปัญหาจากหัวฉีดหรือไม่เพราะว่า ดูลักษณะแล้วไม่สามารถสร้างแรงดันนะครับในการสตาร์ทได้นะครับไม่สามารถสร้างแรงดันในการฉีดได้เลยนะ เดี๋ยวจะต้องมาลองตรวจเช็คดูนะครับ อันนี้ผมเพิ่งถอดสายไหลกลับดูนะ ก็ เดี๋ยวลอง ใช้อุปกรณ์นะครับในการต่อ อุปกรณ์เซินเจิ้นนะครับ ราคาถูกไม่แพงนี่ มีไว้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เอามันหายไปไหนวะ มันมีหลายหลอดนะมันหายไปไหนวะ <laughs> ใส่ร่วง นี่ครับ หรือว่าจะใช้แบบ ใส่ขวดลิโพก็ได้นะต่อสายยางเอานะครับง่ายๆ แต่มันไม่มีหัวนี่ไงไอ้ที่ผมซื้อเนี่ยคือผมต้องการหัวพวกนี้แหละ นะครับ หัวพวกนี้ในการเสียบ สูบหนึ่งเดี๋ยวเสียบก่อน อ่ะเสียบแล้วนะครับ นี่ มันดีอย่างนี้เลยนะครับไอ้ที่มีไหลกลับอยู่ข้างนอกเครื่องเนี่ย <laughs> มันดีอย่างนี้นี่เองดีอยู่แค่นี้แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพ่วงแบตแล้วนะแล้วก็ จะมาสตาร์ทนะครับ อันนี้สูบหนึ่ง สูบหนึ่ง สูบ2สูบ3สูบ3อันไหนวะ สูบ3สูบ3สูบ3อันนี้ แล้วก็สูบ4สูบ4อันนี้ นะครับเดี๋ยวทำการสตาร์ทดูว่ายังไง เนี่ยแยกมันก็นิ่มๆอย่างนี้อยู่แล้ว ตึงๆ สตาร์ทเพราะมันต้องใช้แบต2ลูกนะครับสตาร์ทยาวๆมันถึงจะติด มาแล้วครับ เป็นยังไงเล่า <laughs> สูบหนึ่งนี่มาถึงนี่เอง สูบสองก็มาถึงนี่เองระยะทางใกล้ๆกันเห็นไหม สูบสามนี่เต็มเลยเห็นไหม สูบสี่นี่นิดเดียวนะครับสูบสี่มานิดเดียว สูบสี่นี่ สูบสี่น่าจะไหลออกนี่แหละเนี่ย อ๋อมันหลุดไหลออกข้างๆนะครับเสียบไม่แน่น แต่ก็คือหลักๆเลยสูบสามเห็นไหม ไอ้อย่างเงี้ยสตาร์ทติดยากนะครับเพราะว่าแรงดันที่มันสร้างมาในรางเนี่ย นะครับ แรงดันที่สร้างมาในรางทั้งหมดมันจะจ่ายก็1342เนี่ย แต่พอลาไปสูบ3เนี่ย คือฉีดไปเสร็จแล้วไหลกลับเลยนะครับแล้วก็มันจะทำให้แรงดันในเนี้ยตกด้วยนะครับในชุดรางตก เซ็นเซอร์มันก็จะจับได้แต่ถ้าในรอบเดินเบาเนี่ยถ้ามันยังอยู่ในเกณฑ์เนี่ยตัวนี้มันจะไม่ฟ้อง นะครับแต่รถคันนี้ เขาขับไม่ได้เร็วนะเขาขับอยู่แถวนี้แหละนะครับ มันก็เลย มีปัญหาแค่สตาร์ทลากยาวแล้วติดยากนะครับต้องพ่วงแบต2ลูก แต่ลูกเดียวเนี่ยก็สตาร์ทรอบมันได้อยู่นะแต่ถ้าดับแล้วนะครับถ้าดับแล้วสตาร์ทใหม่ ก็ติดนะเนี่ยสตาร์ทใหม่ติดนะแต่มันจะลากยาวหน่อย ไม่ติดแล้วเว้ย <laughs> ถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยไม่ติดแหละแป๊บเดียว นี่ล้นเลยนะ หยดแล้วนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บออกเลยอะสตาร์ทปุ๊บ ดันออกเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องแจ้งเจ้าของนะครับต้องถอดหัวฉีดทำทั้งหมดนะทำทั้งหมด4หัวเลยนะครับ เพราะว่าเอาออกยากด้วยนะครับดูแล้วแน่นนะดูแล้วแน่นเพราะว่ามันมีรอยเขม่าไอเสียเนี่ย รอบๆต้นหัวฉีดนะครับ น่าจะแน่นอยู่เหมือนกัน อันนี้ถ้าจะทำคันนี้ผมไม่ได้ถอดเองนะคันนี้นะ เดี๋ยวจะไว้ให้ร้านเช็คปั๊มนะครับ ถอด ที่เดียวจบเลยนะครับก็คือผมรับงานแล้วก็ ร้านทำปั๊มรับจบด้วยการ การดูแลของผมเองนะครับ การดูแลของผมเอง คือทำงานร่วมกันเนี่ยแหละครับ ราคาก็ไม่แพงหรอกนะครับ อันไหนเสียก็ว่าไปตามเสียนะครับ ส่วนปั๊มเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันสามารถผลิตและสร้างแรงดันป้อนขึ้นมาได้ ถ้าปั๊มมีปัญหานะครับ ยังไงก็ไม่ติดนะครับ ยังไงก็ไม่ติด น้ำมันก็จะไม่ไหลออกมาขนาดนี้หรอกนะครับ วิธีเช็คก็แบบมันเอาอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็มีสายยางอะไรก็ต่อเอานะครับ อย่างหัวพวกเนี้ย <coughs> เนี่ย สายไหลกลับเนี่ยแพงนะ อย่างหัวพวกเนี้ยถ้ามันหักอันนึงเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้นะครับ เอาเผื่อเอาไว้ต่อ เอาไว้ test ได้ เอาไว้ test ระบบได้นะ ถ้ามันหักมันก็ยังเหลืออันอื่นนะ ค่อยๆกรีดเอา เอา3ทาง แต่ก็น่าจะคล้ายๆกับพวกอีซูนะ ถ้าอีซูก็หัวหนึ่งก็ประมาณ 45 บาทหรือ 50 บาทนี่แหละนะครับ แต่ผมซื้อมาเป็นชุดนี่ไม่ถึงพันหรอกนะ หลักร้อยนะครับ มันมีหัวมาให้หมดเลยเนี่ย แต่ซื้อมาโอ้ยเป็นหลายปีแล้วนะชุดนี้ ผมว่าจะสั่งใหม่นะ สั่งใหม่เพราะว่าเอาแต่หัวพวกนี้แหละ เนี่ยจะเอาแต่พวกหัวเนี่ยก็ดูเลยโอลิงขาดมาแล้ว เนี่ยโอลิงเปื่อยมาแล้ว <laughs> มันจะมีหัวพวกนี้มาให้นะ ไม่แพงนะครับหลักร้อย เพราะพวกนี้เขาผลิตปริมาณแบบเยอะๆไงเขาผลิตปริมาณเยอะๆแล้วเขาขายให้เราได้ถูก เนี่ยมันหายไป1 1 2 3 4ถ้าเป็น D-Max เราก็สตาร์ทอย่างเงี้ย เนี่ยสตาร์ทแล้วก็ สตาร์ทเนี่ยเสียบไว้อย่างนี้เลย ถ้าอย่างนี้มันจะสะบัดนะ เนี่ยดึงออกนะครับ ดึงออกแล้วเนี่ยเสียบแทน ถ้ามันล็อกได้ก็ดีนะครับ ถ้ามันล็อกไม่ได้ก็ลำบาก เสียบแล้วก็วัดอย่างนี้เลย เวลาเครื่องติดนะครับ วัด น้ำมันไหลกลับนะครับมันจะมีตัวเลขอยู่ มันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ คือมันสามารถวัดได้ที่หัวมันเลย แต่บางทีรูมันไม่เท่าไง มันเล็กนะครับ มันเสียบไม่ลง แต่มาตรฐานส่วนมากมันจะคล้ายๆกันหมดนะ หัวมันเนี่ย บางทีเราเอามาเราก็ต้องมา เอามากลึงปาดตรงนี้ออกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้มันกดลงไปได้ แต่ในรูหัวฉีดเนี่ย ในรูเนี่ย โอลิงตัวเนี้ยมันจะเท่าเกือบเท่ากันหมดอะนะครับ ที่มันยัดไม่ลงเนี่ยก็เพราะอาจจะติดขอบตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องไปหาอีกมันไปไหนหมดเนาะ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้แหละก็ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับรอตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าจะส่งไปที่ร้านเนาะ ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วก็บอกให้ลูกค้ารับทราบนะครับ ว่ามันเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าร้านทำปั๊มร้านทำหัวฉีดนะครับ คือ ผมทำกับร้านหัวฉีดที่ทำด้วยกันนี้ก็คือมันจะ คุยกันรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่างานใครงานมัน นะครับ ก็จะคุยกันในว่า งบประมาณแค่นี้ประมาณอย่างเงี้ยพอได้ไหม ทำทั้งหมดไหมหรือว่า ล้างแล้วก็ทำหัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็เขาจะไม่รับประกันอะไรขนาดนั้นนะ แก้ให้มันสตาร์ทติดง่ายนะครับ มันจะไม่ได้รับประกันเหมือนกับเราไปเปลี่ยนปลายใหม่ เปลี่ยนไส้ในเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้รับประกันอะไรขนาดนั้นนะครับ ทำตามอาการตามงบประมาณของลูกค้านะ ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับว่า ถ้าทำแบบประหยัด โอกาสเป็นมันก็เยอะนะครับ โอกาสเป็นในภายภาคหน้าทำหัวนี้ก็เป็นหัวนู้นทำหัวนู้นก็เป็นหัวนั้นนะครับ การทำหัวฉีดควรจะทำ4หัวนะครับ พร้อมกันทีเดียว ถึงจะได้งานที่ออกมา ดีนะครับ ทำแล้วต้องทำให้จบ ถ้าทำแล้วไม่จบก็ลำบากนะ บางทีเปลี่ยนหัวปลายใหม่มาก็จริง แต่ต้นมันเสีย ต้นมันรั่ว คอยไม่ดีอะไรเงี้ยทำไปมันก็ไม่จบนะครับ ทำแล้วก็ต้องทำให้จบ ถ้าทำจบๆเลยมันก็คือราคาสูงไง ใช่ไหมล่ะ คือตรวจสอบได้เนี่ย อย่างเงี้ยตรวจสอบได้นะ ว่ามันเป็นอะไร แต่เวลาถอดเนี่ย ถ้าถอดไม่ออกเนี่ย มันจะช้ำเลยนะครับ ถ้าถอดไม่ออกก็คือเราต้องถอดคอย ต้องไขเนี่ย คอยอันเนี้ยออก อย่างเวลาเราจะเปลี่ยนยางฝาวาล์วใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากจะถอดหัวฉีดใช่ไหม แล้วก็เอาสีนะครับ mark ไว้นะ เดี๋ยวนี่นะครับ เอาสีนะ แต้มอย่างนี้นะครับ ปั๊บ mark ไว้ อันนี้สมมุติว่าเรา mark เงี้ย เนี่ย mark ไว้อย่างเงี้ยนะครับ mark ไว้ให้ตรง แล้วเราก็ทำการขันน็อตตัวเนี้ยนะครับ น็อตตัวเนี้ย น็อตปลอกตัวเนี้ยนะครับ แต่ต้อง mark ไว้ยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย mark ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดูว่ามันหันไปทางไหน แล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะครับ คลายน็อตตัวเนี้ย คลายน็อตตัวนี้ออกฟึบ พอคลายน็อตออกนะครับ คลายน็อตออก แล้วเราก็บิด ถอดปลั๊กไฟออกนะครับ แล้วเราก็บิดให้มันพ้น ให้มันไปอยู่ในร่องเนี่ย ถอดแป๊บหัวฉีดออกให้หมดก่อน บิดให้มันมาอยู่ในตำแหน่งที่มันพ้นสามารถถอดฝาครอบวาล์วได้นะครับ เวลาเราทำฝาครอบวาล์วเสร็จ เราจะบิดตัวนี้คืน เราก็ต้องเนี่ยหันสีตัวเนี้ยให้มันตรงนะครับ แล้วส่วนเวลาเราไขเนี่ย เราก็ต้องไขสีกลับมาตรงให้เหมือนเดิมนะครับ พวกนี้เขาจะไขไม่ได้แน่นอะไรนะ ถ้าเราไขแน่นนี่ ระยะยกมันเพี้ยนหมดเลยนะครับ เพราะว่าปอนในการไขมันเพี้ยนไปแล้ว ถึงให้อยากว่าเวลาจะถอดจริงๆเนี่ย ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ต้องถอดเนี่ยก็คือให้ mark สีเอาไว้ ให้ขีดสีเอาไว้นะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บขันอยู่แค่ตรงไหน สีมันอยู่ตรงไหน ก็ให้มันอยู่แค่นั้นนะ พวกนี้มันไม่รั่วนะ มันมีชุด O-ring อยู่ข้างในนะ เนี่ยอย่างถ้าถอดหัวฉีดไม่ออกก็ต้องถอดคอยเนี่ยออกไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือกระตุก ใช้เครื่องมือกระตุกใส่ไว้ที่เกลียว นะครับ แล้วก็กระตุกออก แต่ต้องใช้เวลานานนะดูทรงแล้วไม่เคยถอดเลย นะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ Ford T5 ของมันเร็วตัวแรกนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาบอกเขาว่า ฉีดมันไหลกลับเยอะนะครับสูบ3แต่ยังไงก็ ต้องทำให้หมด ถ้าทำให้หมดก็ถ้าทำแค่สูบ3ผมก็จะรื้อแค่สูบเดียวแล้วกันนะครับ ส่วนสูบอื่นมันถอดไม่ออกก็ไม่อยากจะไปเสี่ยงถอดนะครับ เพราะว่ายิ่งถอด ยิ่งมีปัญหาเยอะนะ <laughs> ครับ <coughs> ก็ที่เคยดูนะรุ่นนี้ก็เอาออกยากเหมือนกันนะ ถ้าไม่เคยออกเลย นะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะฮะสวัสดีครับ